สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ มื้อนี้คลิปนี้นะพาอัน พามากินกาแฟดำเนาะจ้ะเนาะ คือเก่า อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมจ้า อุปกรณ์เหมือนเดิม คนก็คนเดิมเด้อ คนก็คนอัน คนเก่าค่ะ คนเก่าคนเดิม แต่ว่าสิมากินกับอันนี้ค่ะ เบิ่ง อากาศมันดีดีเด้อจ้ะมื้อนี้ โอ้ พู้นน่ะ อันนี้ก็น้ำตาลก็หกใส่อันกางเกงขาวหมด เอ้า บ่เป็นเด้อค่ะ นี่ค่ะ เอื้อยสิพามากินกับอัน แกนเตอร์โบค่ะนี่ ขนมประจำเมืองเนาะค่ะเนาะ ขนมใหม่ปีใหม่เดือน มา รินกาแฟก่อนอันดับแรกนี่ อ้า ฝุ่นน้ำตาล ฝุ่นน้ำตาลเข้าอันหกถึกกางเกง อะ บ่เป็นเตอเนาะค่ะ จักหน่อยไปเอาผ้าอันเปียกๆก็ชุบก็เช็ดก็แป๊บเดียว มาค่ะ มาดื่มกาแฟดำนำกันเด้อ หรือว่ากินกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะ สาวญ้อแม่บ้านต่างแดน ม่วนๆค่ะ คุยกันม่วนๆ พ้อกันคู่มื้อก็มีความสุขเนาะจ้ะเนาะ ความสุขเล็กๆน้อยๆก็ต้องทำเองแม่นบ่ กาแฟก็อันหอมๆมันน่ะค่ะ ฮ่า สดชื่นเนาะจ้ะเนาะ อืม ชื่นใจเด้อ ฮ่า มา เอื้อยนภาหูบกาแฟก่อน หูบกาแฟนำกันม่วนๆเด้อ กาแฟก็ยังร้อนๆอยู่เลยจ้ะเนี่ย ฮ้าย หอมขนาดเลยจ้ะ มาค่ะ วางถ้วยกาแฟซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง วันนี้ก็มานี่เอื้อยจะพามากินนี่ค่ะ อันที่ขาวๆเนี่ยมันเป็นน้ำตาลฝุ่นเด้อจ้ะเด้อ น้ำตาลฝุ่น บ่เสิร์ฟก็ได้เด้อจ้ะ บ่เสิร์ฟก็บ่มีเพื่อเว้า อันนี้ก็ออกหวานๆหน่อยนึง มา พามากินแกนเตอร์โบ อืม แซ่บค่ะเฮิงๆกินทีเนาะ อืม แซ่บแต่สำหรับคนอันบ่ชอบมันก็ ถือว่ามันเด้อค่ะเนี่ย น้ำมัน ทอดกับน้ำมันก็บ่ติดอกค่ะ ก็ตามด้วยกาแฟเนาะจ้ะเนาะ แซ่บค่ะ อันนี้ก็คือการคืออัน คือการกินใหม่ปีใหม่เดือนเออว่าหั่น ลางคนเพิ่นก็บ่ชอบเพิ่นก็บ่กินนะคะ แต่เอยก็บ่แม่นว่าน่ะอันปีหนึ่งก็กินได้ค่ะเพิ่น เพิ่นทอดขายเนาะค่ะมันเป็นงานประจำปีเพิ่นว่าขนมมันขนมมันประจำเมืองเนาะค่ะเนาะแต่ละปี คือบ้านเราก็คือการห่อข้าวต้มมัดเนาะค่ะเนาะ สมัยเอยอย่างน้อยก็ เห็นไปนำแม่เอยสมัยอันแม่เอยตุ๊กตาเพิ่นพาไปห่อข้าวต้มอัน นำอันหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะนำบ้านอัน ผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิเป็นข้าวต้มมัดใหญ่ๆค่ะใส่กระปิ๊บหนึ่งอะนะ แล้วก็พาเกณฑ์ลูกบ้านไปอันพากันห่อเนาะค่ะอันแม่บ้าน ห่อแล้วก็คุยกันไปนำเนาะค่ะเนาะ ก็เอยก็อย่างน้อยเอยก็ไปนำเพิ่นยังเป็นอันวัยสะเลาะอันอ้อๆอยู่ว่างั้นเถอะก็ไป ไปจีกเบอร์ตองไปตัดเบอร์ตองไปเซ็ตเบอร์ตองกับเพิ่นน่ะค่ะซอยมันเป็นงานประจำหมู่บ้านว่างั้นน่ะไป คล้ายๆกันค่ะอันนี้ แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นทำขายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นทำขายหลัง หลังบ้านมันก็ทำทอดเองเด้จ้ะ แต่ทอดเองเพิ่นสิเป็นทอดช่วงเดือนนั้น ช่วงวันปีใหม่เพิ่นสิทอด เพราะมันเป็นอันขนมกินกับอันวันขึ้นปีใหม่ แต่ว่าถ้าทำขายก็ช่วงนี้เพิ่นก็เริ่มเฮอเฮอตั้งเต็นท์ได้แล้วเสียค่ะ ตั้งเต็นท์ทอด ตั้งอันมีรถเคลื่อนที่ทอดนะคะ ถ้าก็ต้องมีเบอร์อันอนุญาตเด้อค่ะ ไปเฮ็ดซี้ซั้วบ่ได้ แล้วก็ทุกปีเพิ่นสิมีการประกวด ว่าอันเผื่อได้รางวัลที่หนึ่งเสื้อลูกเกดอันหลายอยู่บ่แล้วเนื้อแป้งเป็นแบบเลอความนุ่มความกรอบเนาะค่ะ น้ำมันเท่าเหลือเพิ่นก็สิมีการวัดเด้อค่ะก็เป็นการแข่งขันกันอีกแบบหนึ่งค่ะนี่การทำขนมอันนี้ ประจำปีนี่ค่ะ อันผู้ใดชนะก็ได้ลงหนังสือพิมพ์เนาะค่ะเนาะก็มีป้ายติดนำชื่อตัวเองว่าหั่นเนาะปะแต่ถ้าถ้าพูดเลยว่าอันมันๆกันถ้ามันบ่ชอบกินมันก็ถือว่ามีมันเยอะนะคะอันนี้เอยก็บอกตรงๆเนาะค่ะเนาะอืมลมพัดมีแฮงมีแฮงค่ะ ลมพัดแดดออกเนาะค่ะเนาะมีแฮงอากาศดี ดอกไม้ก็บานเนาะค่ะเนาะแมงไม้ก็หลาย โอ้ สดชื่นขนาดเลย ผีเสื้อ แมงผีเสื้อ แมงผึ้งค่ะ มาเอาน้ำหวาน เต็มหนึ่ง คลิปนี้ก็พามากินกาแฟดำกับกินขนมประจำเมืองเนาะจ้ะเนาะ กินใหม่ปีใหม่เดือนนะพันว่าหั่นเถอะไป ผู้เหลือบ่กินก็เอ้ยก็กินเผื่อแล้วเด้อเพื่อมีแต่ความสุขค่ะราบรื่นในชีวิตเนาะค่ะเนาะ หน้าที่การงานทุกอย่าง นำครอบครัวการครองเรือนก็มีความสุขเด้อจ้ะเด้อทุกคนทุกบ้านเลยจ้า อันนี้มันยังเป็นตอนเช้าๆอยู่เด้อค่ะทางเฮือนเอ้ยเนี่ย ถ้าแดดออกหมดมื้อเอ้ยสิพามานั่งตากแดดค่ะตอนบ่ายๆพุ่นน่ะถ้าเอ้ยน่ะพานั่งตากแดดกันนะ เอาค่ะให้มีความสุขทุกบ้านเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอ้ย Tutaphafan ก็สิบอกว่า ขอบคุณหลายๆหลายๆค่ะที่มาเบิ่งอันเอยมาติดตามเอยเนาะค่ะเนาะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันแม่นบ่ ที่มาอันเดินไปด้วยกันงามๆก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ก็บ่ติดอกค่ะเพราะมันเป็นโลกอันโลกโซเชียล อันทุกอย่างก็เร็วเนาะค่ะเนาะเร็วเพื่อตามทันก็ทำบ่เพื่อตามบ่ทันก็ ย่างไปตามหลังว่าหั่นดอกไปก็บ่ว่ากันค่ะเพื่อถูกเจอก็เบิ่งบ่ถูกเจอเพิ่นก็ไปหาช่องอื่นก็เฮาก็บ่เว้ากันเนาะค่ะเนาะ เพราะโลกนี้มันกว้างใหญ่เนาะค่ะเนาะมันมีหลายประเทศ หลายทวีป ก็แล้วแต่ความชอบใจค่ะแต่ว่าถ้าผู้เหลือเข้ามาติดตามมาเบิ่งเอยก็ เอยก็มีแต่บอกว่าขอบคุณหลายๆหลายๆค่ะขอบคุณที่มาอั่นเข้ามาแวะชมมามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งอันเออเอยตุ๊กตาลาหน้าตาเราเป็นแบบนี้บ่ การเว้าภาษาลาวเป็นแบบนี้แบบนี้น่ะค่ะ ก็ม่วนๆค่ะหลายหลายอัน หลายชาติหลายศาสหลายชาติหลายอันหลายภาษาว่าซั่นไปความเชื่อนี่เราก็บ่เว้าเนาะค่ะเนาะมันแล้วแต่จิตใจบุคคลของแต่ละคน อันนี้เอยก็บ่เอ่ยดอกเพราะว่ามัน มันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะจ้ะเนาะอันความเชื่อนี่ อันนี้ก็มีแต่การว่าเราเบิ่งกันอันม่วนๆอัน เบิ่งกันแล้วสบายใจให้ความสุขก็มาทักทายกันเด้อจ้ะเด้อถ้าว่าอันโอ้เที่ยหน้าจั่งมาเบิ่งลาวเฮ้อลาวก็เอยก็บ่เว้าเตอจักอย่างค่ะ ก็มีแต่อัน ขอบคุณหลายๆอะบัดนี้เอยก็น่ะเซาค่ะบัดนี้ก็ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ